รูเปจิริสิขะตระเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตถุอิเขเตภุมมาจายันตุเทวาจรัตตวิสเมยักขันธนคาติถันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุสุนันตุโหนโตเยเทวสังคาดูลาเทพยาเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นรูปภพสิบหกชั้นอยู่บนยอดเขาและเหวห้วยอยู่ในวิมานอากาศตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นตนอยู่ในแขวงเขตประเทศไทยตนอยู่ในหมู่บ้านตนอยู่ในพงไพรป่าไม้ตนอยู่ตามเรือนชานและไร่นาทุกแห่งหนตนที่สถิตอยู่ภาคพื้นปฐพีอันมีพระแม่ธรณีเป็นเขาตนที่อยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทรขออัญเชิญทั้งพญาท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรพ์และพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ใกล้จงมาประชุมกันณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพในวัน
ขอขมาเวสสุวรรณ